ครับสวัสดีครับมีเจอไหมครับนี่นำทางเช็คซ่อมเมนบอร์ดแอร์บ้านนะครับ เป็น DAIKIN INVERTER R22 นะครับ ขนาด12,000หรือ 9,000 BTU นะไม่มั่นใจเหมือนกันรุ่น การเปิดไม่ติดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ ลูกค้าโทรคุยนานแล้วก็ ลูกค้าถอดบอร์ดมาแล้วนะครับ ถอดเครื่องออก แล้วด้วยตอนนี้ก็มีรอยซ่อมนะ มอเตอร์มีรอยซ่อมมา ผ่าซ่อมมาคอยเย็นก็ต่อแล้วนะครับ ต่อ1 2 3นะครับ ดำไฟ2นิวตัน3 Data นะครับคอยเย็น คอยร้อนก็เหมือนกันรุ่นนี้คอย ไฟเข้าที่คอยร้อนนะครับ ก็ใช้เสียบปลั๊กเอานะครับ ก็ต่อบอร์ดจ้ำ ตะกั่วจุดนี้นะครับ overload ตรงนี้ เสียบเซ็นเซอร์เสียบมอเตอร์คอยร้อนนะครับร้อน ก็ลูกค้ามาทั้งใบพัดเลยนะครับก็ไม่เป็นไรมันอาจจะถอดยากนานแล้ว ทำรุนแรงมากเดี๋ยวเสียหายอีก จะอาการเปิดไม่ติดเลย เสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กจับกระแสดูก่อนนะครับขั้นแรก ไม่ขึ้น ตั้งกระแสขึ้น 0.17 นะครับ 0.17 โอเคหลอด LED บอร์ดคอยร้อนกระพริบนะครับ คอยร้อน เดี๋ยววัดไฟสื่อสาร วัดไฟ AC ก่อนแล้วกัน1กับ2 1กับ2 228 โวลต์นะครับเท่าที่เห็น วัด DC Data นะครับ2กับ3นะครับ อ่อนหรือยังรุ่นนี้ มีสวิงแล้วนะครับ 21 ถึง 34 นะ เท่าที่จับได้ กดรีโมท รีโมทไม่ติดนะครับ เช็คดูถ่านก่อนนะครับ บางทีเดี๋ยวนี้ช่างแมวเจอหลายเครื่องนะ ลูกค้าชอบใส่ถ่านผิดนะครับ ดูด้วยนะครับ นี่ บวกลบผิดนะครับ ตัวนี้ ดูถ่านด้วย บางเจ้าใส่ถ่านผิดนะ เดี๋ยวนี้ ที่ใส่ผิดแล้วรีโมทเสีย นี่ใส่ถ่านผิดอยู่นะฮะ นี่จะขึ้น หยดน้ำ ตั้งโหมดก่อน 25 องศา กดเปิดนะครับ เดี๋ยวปิดแฟลชกัน เป็นรีโมท มีไฟ ลองเปิดนะ เสียงรีเลย์ on นะครับ พัดลมหมุน จับกระแสนะครับ 0.15 นะครับ พัดลมคอยล์เย็นหมุนแล้วนะครับ ก่อนนี้นี่ลูกค้าไม่ได้เอาพัดลมคอยล์ร้อนมาใช่ไหมครับ พัดลมคอยล์ร้อนมาด้วย จะดูว่า on ได้ไหมนะครับ โอเค 0.15 อยู่นะครับตอนนี้ รีโมทติดแล้วนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ ชอบใส่รีโมทผิดกันเยอะ พัดลมหมุนนะครับ โอเค คอยล์ร้อนหมุนนะครับ กระแสขึ้น 0.21 นะครับ โอเค พัดลมคอยล์ร้อนหมุนนะครับ 0.28 นะครับ 29 นะครับ โอ้ ปิดกัน โอ้ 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 ปิด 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 จะดูด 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 แก้ม แก้มจับนี่ ต้องเอาผ้าม่านออกนะครับ หมุนเอาผ้าม่าน โอเค เดี๋ยวต้องลอง เดี๋ยวเช็คไฟขาออกกัน เดี๋ยวตั้งไฟดิจิตอลนะครับ DC นะครับ เช็ค IC IPM นะครับ ตรงกราวด์เทนเนาะ ของขา S S2 S3 S4 นะครับ S2 กับกราวด์เทนก่อน 13.79 นะครับ ตัวนี้ S3 13.80 แล้วก็ S4 นะครับ ก็ UVW นะ 13.99 นะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองต่อ test มอเตอร์ดู โอเคครับ ตอนนี้ก็ ต่อมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับ ตัวนี้ จะ test แทนคอมเพรสเซอร์นะครับ ต่อก็ S4 S3 S2 นะครับ หรือ UVW นะครับ โอเคเสียบปลั๊ก แล้วจับกระแสดูทีนะครับ เกือบปิดแทบไม่ทัน ก็ตั้ง 20 แอมป์นะครับ เปิด ค้างหรือเปล่า โอเค อ่ะ หมุนละ จะไม่หยุด โอเค เสียงรีเลย์ on นะครับ ต่อนะครับใช้ปลั๊กคีบต่อนะครับ กระแสแอมป์ขึ้นหน่อยหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับ เป็นR22 ครับตัวนี้ อินเวอร์เตอร์รุ่นแรกๆ ไม่12,000 BTU ก็ 9,000 BTU นะครับ แต่ส่วนมากจะ12,000มากกว่านะ 0.15 อยู่นะ รอแป๊บนึง โอเคครับ ลมเริ่มหมุนครับ 20 คอมทำงานนะครับ 6 แอมป์ 5 แอมป์ 6 แอมป์ โอเค แล้วก็ตัดนะครับ โอเค ถือว่าคอมทำงานแล้วนะครับ โอเค ใช้ได้ครับ ก็ลองได้แค่นี้แหละครับ ทำงานแป๊บเดียว 5 6 7 แอมป์ตัด โอเค ผ่านละ โอเค ยังไงต้องให้ลูกค้าไปต่อ test ดูนะครับ ไม่แน่ใจไม่ได้ต่อคอม แต่ว่าใช้ได้นะ บอร์ดเบิร์ดใช้ได้ คอยล์เย็นใช้ได้ คอยล์ร้อนใช้ได้ มอเตอร์ คอยล์เย็น มอเตอร์คอยล์ร้อนใช้ได้ปกตินะครับ กระแสก็ขึ้นปกติ บางอย่างก็ปัญหาหน้างานนะครับ โอเค ตัดดับละ รีเลย์ก็ตัดนะครับ โอเคครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับ กับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่างแมวพยายามจะลงทุกๆวันนะครับ หรือว่าอาจจะมีเว้นบ้างนะครับลงตามงานที่ทำนะแต่ละวัน